ต่อเนื่องกันมาถึง EP 2 สำหรับโปรเจกต์ STACKO Makeover Make Space Make Life ปลดล็อกพื้นที่เปลี่ยนชีวิตใหม่ เพราะการจัดเก็บไม่ใช่แค่เรื่องจัดระเบียบ คือการเผชิญกับเรื่องจริงที่อยู่รอบตัว เข้าใจ คิด วางแผน เพื่อให้การจัดระเบียบเปลี่ยนชีวิตหลังจากนี้ต่อไปในอนาคต
น้องเขาเริ่มโตขึ้นนะคะ แล้วก็อยากจะมีพื้นที่ส่วนตัวให้น้องเขา ด้วยความที่ว่าน้องเขาเป็นคนเก็บของไม่ค่อยเป็นที่ พอเราพยายามจะจัดแล้วเขาก็จะรื้อออกมา แล้วเดี๋ยวก็เล่นแล้วก็ไม่ค่อยเก็บ ก็เลยอยากจะจัดห้องให้มันดูเป็นระเบียบขึ้นนะคะ เคยลองจัดแล้วค่ะ ใช้เวลาจัดนานค่ะ แต่ก็เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเราไม่มีอุปกรณ์จัดเก็บที่เป็นสัดเป็นส่วนแบบนี้เนาะ มันก็เลยทำให้การจัดเก็บยากกว่าที่เป็นค่ะ
และ STACKO Makeover ได้ชวนทีมนักจัดระเบียบ โดยคุณชื่น 10DK Home Thai Dyeing 1 ใน 5 ท่านของเมืองไทย ที่ได้เป็น KonMari Consultant จากคุณมาเรียคอนโด และประกาศนียบัตรการจัดบ้านแนว Clutterbuck จากประเทศแคนาดา
สำหรับการจัดระเบียบคอนโดนะคะก็ต้องบอกว่าอย่างหนึ่งที่เป็นข้อจำกัดที่แตกต่างจากการจัดระเบียบบ้านเนี่ยมันคือเรื่องของพื้นที่ค่ะพื้นที่ในการทำงานนะคะมันจะค่อนข้างเล็กกว่ามากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องวางแผนให้ดีตั้งแต่ขั้นตอนของการเรียกว่าคัดแยกของนะคะเราจะใช้สอยพื้นที่ยังไงที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยให้สามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งก็จะมองของเรื่องของการใช้พื้นที่ผนังเนี่ยในการติดเสริมพวกชั้นวางต่างๆหรือลิ้นชักนะคะ เข้ามาให้ใช้พื้นที่ผนังให้ได้มากที่สุดรวมถึงกล่องต่างๆเนี่ยเราก็จะเลือกกล่องที่มันสามารถมาซ้อนทับกันได้นะคะรูปแบบกล่องอาจจะมีฝาปิดเลือกขนาดที่แตกต่างกันตามขนาดของที่เราเก็บของชิ้นใหญ่เราก็อาจจะเก็บในกล่องที่ค่อนข้างใหญ่หน่อยของชิ้นเล็กๆที่เป็นหมวดหมู่ย่อยอะค่ะเราก็จะเก็บลงในกล่องที่เล็กลงหน่อยนะคะแล้วก็นำมาซ้อนกัน
การจัดระเบียบครั้งนี้ค่ะดีขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าทำให้น้องสามารถแยกสัดส่วน ไม่ว่าจะเป็นถุงเท้ากางเกงของเครื่องใช้ผ้าขนหนู คือเขามีการจัดระเบียบจัดส่วนได้อย่างชัดเจน แล้วน้องก็น่าจะหยิบจับใช้งานได้ง่ายขึ้นค่ะ รู้สึกว่าห้องดูกว้างขึ้นนะคะ อันดับแรกเลยห้องดูกว้างขึ้นมากค่ะ แล้วก็ห้องดูเป็นสัดเป็นส่วนขึ้นน่านอนเองด้วยซ้ำ <laughs>